แล้วมึงบอกว่าประเทศกูเป็นคนเริ่มสงครามเหรอ
ใช่ค่ะหนู เขมรเป็นคนเริ่มต้นสงครามค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่รู้อ่ะ เกือบทั่วโลกแล้วค่ะลูก ที่เขารู้ว่ากัมพูชาเป็นคนเริ่มต้นยิงก่อนค่ะ
เหยียบระเบิดเอง เดินมาเข้าในละแวกบ้านของเขาเอง อันนั้นไม่ใช่ความผิดของเขมรค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของเขมร คนวางระเบิดไม่ผิด แต่ผิดที่คนเดินไปเหยียบเหรอคะ แล้ววางทำไมคะ แล้วคุณไปวางระเบิดไว้ทำไม ให้แม่ถามหน่อยค่ะลูก ถ้าพ่อหนูเดินไปเหยียบระเบิดขาขาดอ่ะ หนูจะบอกว่าคนวางระเบิดไม่ผิด แต่พ่อหนูอ่ะเป็นคนผิดใช่ไหมคะ ที่โง่เดินไปเหยียบระเบิดเองอ่ะจึงขาขาด หนูจะพูดแบบนี้ไหมคะ
ก็อย่าบอกว่าขนาดกูยังพูดภาษามึงเลยนะ แล้วถ้ากูพูดภาษาเขมรมึงจะฟังรู้เรื่องเหรอ สมองพวกมึงน้อยขนาดนี้เอง ใช้สมองในเปลืองมากค่ะสาว
หนูคะ ไม่มีคนว่าอะไรหนูหรอกค่ะที่หนูพูดภาษาไทยอ่ะ เพราะคนกัมพูชามากมายเลยค่ะ ที่อยากมาเกิดที่ประเทศไทยอ่ะค่ะ แล้วก็อย่ามาพูดว่าคนอื่นสมองน้อยนะคะ สมองคนเราอ่ะมีขนาดไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ แต่ถ้าหนูว่าสมองหนูใหญ่โตอ่ะเขาไม่ได้เรียกสมองนะคะลูก เขาเรียกเนื้องอกค่ะ
ถ้ากูพูดภาษาเขมรมึงจะฟังรู้เรื่องไหม ถ้าอยากจะพูดอังกฤษ พูดอังกฤษไปมึงก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี งั้นก็ต้องพูดภาษามึงสิ
อันนี้หนูโชว์ power เหรอคะ หนูจะบอกว่าหนูพูดได้หลายภาษาว่างั้นเหรอคะ แม่สงสารเจ้าของภาษาเขาจังเลยค่ะลูก ที่มีคนอย่างหนูอะไปเอาภาษาเขามาพูด แล้วเลือกท่องจำเฉพาะคำสถุนเอามาใช้อ่ะ กลับไปพูดเขมรดีกว่าค่ะลูก ฟังไม่ออกก็ไม่อยากฟังค่ะ ไม่ได้มีค่าค่ะลูก กลับไปพูดกับแม่
เออโง่
เดิม
โง่มาก
ด่าใครคะลูก ด่าตัวเองเหรอคะ ก็คงด่าตัวเองแหละเนาะ เพราะคนฉลาดอ่ะ เขาจะไม่ด่าคนอื่นว่าโง่ค่ะ มีแต่คนโง่ที่อวดฉลาดเท่านั้นค่ะ ที่จะด่าคนอื่นว่าโง่ เข้าใจนะคะ
ใช้สมองหน่อยค่ะ ใช้สมองและใช้ความเป็นคน เอามาพูด ทำเป็นแบบเหี้ยๆ แบบไม่มีสมองกับกูนะ กูบล็อกแล้วก็ report
บล็อกแล้ว report หนูเป็นซุปเปอร์สตาร์เหรอคะลูก มิน่าล่ะแม่นาคุ้นๆอยู่นะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า ใช่ที่แสดงหนังละครของกัมพูชาลูก ใช่ใช่ไหม เรื่องเปรตนครวัดนครธมอ่ะ ใช่ใช่ไหม ใช่คนเดียวกันใช่ไหมลูก ใช่แน่นอนแม่จำไม่ผิดหรอกค่ะลูก
ด่ามากูด่ากลับค่ะ แต่ด่าให้แรงนะ
แม่ด่าไม่เป็นหรอกค่ะลูก ท่านพ่อท่านแม่สอนมาดี ไม่เคยสอนให้เอาคำสถุนไปด่าคนอื่นค่ะลูก หรือหนูคิดว่า แม่ด่าหนูเหรอคะ แม่ไม่ได้ด่านะคะลูก แม่มาตอบคำถามหนูเฉยๆค่ะ หรือหนูคิดว่าแม่ด่าหนูค่ะ เรื่องของหนูค่ะ ไม่ใช่เรื่องของแม่ แล้วแต่จะคิดนะคะ ตามนั้นค่ะ บ๊ายบาย
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน